Happy วันฮาโลวีนค่ะ น้อง Mam Parwadee นะคะ ขอบคุณพี่น้องชาวไทยและชาวลาวนะคะ ที่มาให้กำลังใจนะคะ ที่ร้าน Thai Pepper อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันที่ 28 เดือนตุลานี้นะคะ อย่าลืมนะคะ เรามีนัดกันที่นี่ Thai Pepper ที่เมืองลาสเวกัสน้องแหม่มพี่วิกกี้ พี่ต้อย พี่ติติรอคุณอยู่ตรงนี้ ฉันจะรออยู่ตรงนี้ทุกๆเดือนนะคะ เดือนละครั้งสำหรับน้องแหม่มนะคะ ส่วนพี่วิกกี้ทุก week ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ Happy Halloween ค่ะเป็นไงบ้างน้องๆจะกลับแล้วเป็นไงสนุกไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
งานคอนเสิร์ตพี่แหม่มที่ Thai Pepper นะคะ
Yes.
The best.
And
The best should be here with us.
then Oh yeah.
Yes.
This is Jenny.
Yeah.
เจะได้ฉันหน่อย
Love you.
Yeah.
We have so much fun tonight.
เมา เมานิดหน่อยแต่ว่า we are good people. God love us. Amen.
Thank you. See you guys again, okay?
ไม่
Have a good night.
น้าเป็นหญิง Yes.
Thank you พี่แหม่ม for come here, okay? Thank you พี่แหม่ม so much. She's the best
Thank you พี่แหม่ม
in Las Vegas.
พี่แหม่มขอบคุณค่ะพี่แหม่ม Thank you from Canada. We will come again next year. Amen.
Thank you.
Next year.
Next week.
สบายดีท่านผู้ชมขอบใจที่ว่าหมู่ของเราเพิ่นมาอุดหนุนในการมื้อนี้งานมหรวินน้องแหม่มคอนเสิร์ตก็มีพี่ต้อยวิกกี้แล้วก็เคนแล้วก็เจนี่ขอบใจหลาย
สวัสดีค่ะนี่ต้อยนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะเป็นวันที่สนุกสนานมากเป็นคอนเสิร์ตของน้อง Mam Parwadee นะคะ แล้วก็มีน้องนิกกี้ น้องวิกกี้ค่ะ แล้วก็มีต้อยแล้วก็คุณ ติติธีรพงษ์ Terry Ploypeth นะคะ มาร่วมงานด้วยนะคะ วันนี้สนุกมากๆขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานและให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเค ตอนนี้นิวยอร์กนะคะพี่วิกกี้
นิวยอร์ก and MGM.
MGM นี่คือบรรยากาศ
Excalibur.
ลาสเวกัสยังไม่สวยคันยังเมื่อคืนนี้มันถ่ายบ่แจ้ง ให้เห็นบรรยากาศ
น้ำลายสิง
แล้วก็
คลับ
ถนน main ของมันนี่เนาะ
ฮากาซาน
ฮากาชาน
The club on MGM, the best.
นิวยอร์กในเบื้องนี้เบื้องนี้นิวยอร์ก
อ้าวนิวยอร์ก
เคยไปเทื่อนึงแล้วมันก็
แค่ในฮอลลีวูดกับบ่ไกล
น้องจะละตกอกตกใจ น้องจะละตกอกตกใจ เห็นผีเฝ้าไหนั่นแม่นไหผี เห็นผีเฝ้าไหนั่นแม่นไหผี ผีจะว่าผีหยังดอก พี่ก็จะว่าผีหยังดอกต้องทำพาหลอกจังสั่นจังสี น้องว้าสิกำข้อผี น้องว้าสิกำข้อผี มันเลยจกหูน้องสาบักไงมันเลยจกหูน้องสาบักไงเรื่องมันละบ่จบสำนี เรื่องมันละบ่จบสำนีน้องกำข้อผีย้อนว่าเหลือใจ กำข้อไปอันบักไง กำข้อไปอันบักไงต่ำมันไวไวลงใส่ไหผีต่ำมันไวไวลงใส่ไหผี ผีบ่สมผีเฝ้าไห ผีก็บ่สมผีเฝ้าไหต่ำลงยามใดตาสั้นทีลี บ่ทันพอข้าวดีๆบ่ทันพอข้าวดีๆผีเฝ้าแลนหนีห้วยผียานไหผีเฝ้าแลนหนีห้วยผี ยานไห
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่นางอึ้งยง
โอ้ยอึ้งยง
จักว่าผีมาแต่ไสจึงมาเฝ้าให้อยากรู้จึงว่าเป็นหยังจึงมาเป็นผีเฝ้าให้เป็นหยังจึงมา เป็นผีเฝ้า ให้ ผีจะว่าผีอีหยัง ผีก็จะว่าผีอีหยังบทเป็นตาตั้งหลังมานั่งเฝ้าให้ น้องจนตกอกตกใจ น้องจนตกอกตกใจเห็นผีเฝ้าให้แน่นแม่นให้ผีเห็นผีเฝ้าให้แน่นแม่นให้ผี ผีจะว่าผีหยังดอก พี่ก็จะว่าผีหยังดอกนั่งทำตาหลับจังสันจังสี น้องว้าสิกำมือถือน้องว้าสิกำมือถือมันไล่จกหูน้องสาบอกไงมันไล่จกหูน้องสาบอกไง เรียกมันแล้วว่าจบตรงนี้ขอบคุณค่ะเรียกมันแล้วว่าจบตรงนี้น้องกำข้อผีย้อนว่าเหลือใจ กำข้อพี่อันบักไง กำข้อพี่อันบักไงต่ำไว้มันไวล่องใส่ไหผีต่ำมันไวไวล่องใส่ไหผี พี่ว่าจะผีเป่าไห้ พี่ว่าจะผีเป่าไห้ต่ำล่องย่ำไหนต่ำตั้งทีลี บ่ทันบ่ข้าวดีๆ บ่ทันบ่ข้าวดีๆผีเป่าแลหนีห้วยผียานไหผีเป่าแลหนีห้วยผี ยานไห Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ใครก็ได้จับตัวคุณหมอมากลางเวทีเดี๋ยวนี้เลย ต่อยอดนะคะพี่อายาต่อยอดอีกแล้ว พี่หนูก็ต่อยอดนะคะ Happy Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you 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 Happy birthday to you ให้เจ้ารวยเงินล้นสมหวังดังใจว่าปรารถนาและสิ่งใดให้ได้ ให้ได้ให้ได้ให้ได้ ให้แม่นบ่มีโชคโชคดีแล้วบ่มีโชคหายโชคดีแล้วบ่มีโชคหาย อายุหลายหลายให้เกินร้อย แต่เป็นสาวกับพ่อพบพ่อมาลายตั้งแต่มาขออายจะเป็นจังใดบุญใจมันเต้นตึกตึกลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันหลงมักอายแล้วบ่ คือสิ ดีขันได้อายมาเป็นแฟนเป็นกลางเป็นแขนเป็นวัดมาสมัคร เป็นตาออกไปซอยหน้าอีพอหน้าโน้นหน้าหลุมคือสีสุมดีเนาะท่านได้อายลูกรอก็เป็นผู้รอฝันสิบอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านให้เฮ็ดสิบอกอีแม่ปันหน้าที่บ้านให้เฮ็ด ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อ
โอ้ยจังเป็นลอจังเป็นลอใจ บ่แม่นน้องเมาเอาใส่ผู้ชายใด คุณก็ได้สเปคน้องเลย ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมมีความเปย์จังเป็นเท่ เอ้ยจะไปเป็นแล้วเป็นประจำเลยท่านเป็นหากผู้พวกอยากกินฮอดตัวอายเอ้ยอยาก ตาสะอ่อนฟังแล้วอ่อนซ้อนตาขาวสาวลำซิ่งทั้งเต้นทั้งหาวและทั้งสะซิ่ง หมอลำซิ่งก็ทั้งต่อยทั้งยาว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 ระวังยาวยาวระวังยาวยาวเด้อไอเด้อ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 อ้าวอ้าว ม่วนม่วนนะม่วนกันคักแน่ ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาว เต้นหน้าห้านกระทึงมันถึงยาว เบิ่งขาขาวและสาวหมอลำซิ่ง
โอ้ย ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ผู้ใดอยากได้ของใหญ่ดีเจนะพี่น้องเด้อ
โอ้พี่ชายเมืองสิงห์ยิ้มใหญ่เลย
ตาสะอ่อนฟังแล้วอ่อนซ้อนขาสาวสาวลำซิ่งทั้งเต้นทั้งหาวแล้วจะนักสติง ทั้งหมอลำซิ่งกันทั้งใจทั้งยาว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 ระบายยาวระบายยาวเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อ ม่วน ม่วนม่วนม่วนกันคักแน่ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวมาเต้นมาห่างกระถึงมันถึงยาว เบิ่งขาขาวและสาวหมอลำซิ่ง แทงคิวเด้อให้เจะร่ำจะรวยให้เจ้าหังจะมีให้เจะได้ของให้ยาว
พี่ ต้องแทงคิว
ขอบคุณพี่พงษ์ ขอบคุณพี่อารยาที่ให้กำลังใจมาเที่ยว ไปน้อลาปีนี้ หน้าเวทีและถึงไหนถึงกัน ใครมาแน่มาเต้นแข่งกับฉัน คนคออ่อนละถอยไปแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ขอเสียงหน่อยเร็ว ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงเร่ร่อนไม่ใช่ผู้หญิงลาลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงลา ดื่มกันบ้างเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่เลยไปสวยปานนางฟ้า ถึงไม่จะเป็นธรรมดาแต่น้องจะพา เธอไปขึ้นสวรรค์ หาโนราตีนี้ หน้าเวทีและถึงไหนถึงกัน ใครว่าแน่มาเต้นแข่งกับฉัน คนคออ่อนนะถอยไปแล้วกัน ขอหนึ่งวัน ขอให้ฉันลันลา ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงก็ดูแต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาฉันชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเลิงลา ดื่มกันบ้างละเป็นบางเวลา อิสระแบบผู้หญิงลันลา ถึงไม่ได้ไปสวยปานนางฟ้า ถึงเป็นแก่ผู้หญิงธรรมดาแต่น้องจะพา พี่ไปขึ้นสวรรค์ พาไปขึ้นสวรรค์ค่ะ
ลูกเลยนะ ลูกน้องบอกเคยอยู่กินกับยายนอนกับตา เรื่องมีปัญหา
เหมือนกันค่ะน้องแหม่มรู้อยู่คนเดียว
สาวแม่ บ่ห่างก็ได้ เบิ่งมองใดก็รู้แต่บ่ดังบ่แล ยังเป็นบ่เคยต้องคอนบ่เคยกับสิ่งกับแฟนเก่าบ่ถึง ทุกอย่างยังมี
Come on, baby.
พี่อีค่ะขอเชิญนะคะ ทีมงานของไทยเปเปอร์เอากล้องแหม่มมาด้วย เป็นสาวมือสองบางคนก็มองและดูถูกตีว่าน้องนั้นมีลูกไอ้อย่าเป็นทุกข์เรื่องลูกเลยนะ ลูกน้องโตง่ายอยู่กินกับยายนอนกับตารับรองบ่มีปัญหาน้องมีเวลาให้อ้ายทั้งปี เป็นสาวไม่หามันบ่หาคือดังแค่ที่เบิ่งมองใดก็แล้วแต่บ่ดำบ่แล ปีปี ยังเต็งยังตึงบ่เคยตกทอนบ่เคยตกตีอยู่กับแฟนเก่าบ่ถึงปีทุกอย่างยังดี บ่มี สึกหลอ ทุกอย่างยังเต่งตึง ขอบคุณพี่น้องชาวไทยรัสเซียกันพี่น้องชาวลาวด้วย พบกันอีกสาวมือสองบางคนก็มองและดูถูกตีว่าน้องนั้นมีลูกอย่าเป็นทุกข์เรื่องลูกเลยนะ
นี่ไง <laughs> คุณวิกกี้มานี่
ลูกน้องเบาง่ายอยู่กินกับยายนอนกับตารับรองบ่มีปัญหาน้องมีเวลาให้อ้ายทั้งปี ขอบคุณ ไทยเปเปอร์ขอบคุณประชาชนที่ชาวลาสเวกัสขอบคุณ น้องเยาวรักษ์ขอบคุณพี่ต้อยขอบคุณพี่วิกกี้ขอบคุณน้องเจนนี่ขอบคุณน้อง
ขอบคุณทุกๆคน
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
ขอบใจหลายๆเด้อไทยอีสานเฮาไป
วันนี้มาที่ Thai Pepper นะคะ พี่แหม่ม
Video
มาโชว์ที่คอนเสิร์ตนะคะ The best we have so much fun we have Jenny and พี่ต๋อม
and
here
ขอบคุณค่ะ
the best in town and also the concert is so much fun tonight.
ขอบคุณ นะสำหรับคอนเสิร์ต you are the best
We thank you พี่แหม่ม so much
หนูมาเน้นๆค่ะ
to have
You next, you next.
so much fun tonight.
ขอบคุณค่ะ
Thank you
อะไรก็อย่างนั้นอะบ้านก็ว่าอย่างนั้นแหละ
พี่ต๋อม the best.
ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนั้นแหละ
Okay, thank you
ขอบคุณค่ะ
พี่แหม่ม thank you so much for being here.
เฮ้ย น้องชายกำลังมาหา Honey, come on, brother.
We have so much fun.
Let's go.
Brother, honey, come
Thank you.
Happy วันฮาโลวีนค่ะน้อง Mam Parwadee นะคะขอบคุณพี่น้องชาวไทยและชาวลาวนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะที่ร้าน Thai Pepper อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันที่ 28 เดือนตุลานี้นะคะอย่าลืมนะคะเรามีนัดกันที่นี่ Thai Pepper ที่เมืองลาสเวกัสน้องแหม่มพี่วิกกี้พี่ต้อยพี่ติติรอคุณอยู่ตรงนี้ฉันจะรออยู่ตรงนี้ทุกๆเดือนนะคะเดือนละครั้งสำหรับน้องแหม่มนะคะส่วนพี่วิกกี้ทุก week ค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ Happy Halloween ค่ะ